การ์ตูนนันท์ฐนิชาภูมิใจ คว้าปริญญาโทเกียรตินิยมที่อังกฤษ หลังใช้เวลาเรียน 1 ปี เรียกว่าประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจและด้านการเรียนสำหรับนักแสดงสาวการ์ตูนนันท์ฐนิชา ล่าสุดเจ้าตัวเรียนจบปริญญาโทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในหลักสูตร MA Luxury Brand Management หลักสูตรการศึกษาระดับปริญญาโทด้านการจัดการแบรนด์หรู จาก Regent University London ประเทศอังกฤษ แถมยังได้เกียรตินิยมโดยใช้เวลาเรียน 1 ปีเท่านั้น โดยสาวการ์ตูนได้โพสต์ความภาคภูมิใจลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า เริ่มต้นปีใหม่ที่มีสิ่งดีๆ รออยู่ ขอบันทึกความทรงจำที่เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของตัวเอง และครอบครัวไว้สักนิดนะคะ ในชีวิตมีหลายเป้าหมาย สิ่งนี้เป็นอีกหนึ่งความพยายามที่สำเร็จแล้วค่ะ ไม่มีอะไรสายเกินการเรียนรู้การลงรูปก็เช่นกัน โกของปีนี้จะลงรูปมากขึ้นค่ะ งานนี้ก็มีเพื่อนสาวคนสนิทอย่างเชียร์ฑิฆัมพรได้เดินทางไปร่วมยินดีด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังมีเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับสาวการ์ตูนเป็นจำนวนมากค่ะ